अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान मेरा नाम नूर है मैं थाईलैंड से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับไผ่อีกแล้วนะคะที่นี่ที่ปากีสถานค่ะก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะโอเคค่ะทุกคนค่ะและเราก็มาต่อกันตอนที่สองนะคะต่อจากตอนที่แล้วเนาะที่ขวัญพูดค้างไว้นะทุกคนค่ะเกี่ยวกับประเทศปากีสถานนะคะนะมาต่อกันตอนที่สองเลยเนาะ ว่าขวัญเนี่ยมาทำอะไรมาทำไมนะทุกคนค่ะคือมันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเลยที่ประเทศปากีสถานนะคะคือไม่รู้ว่าจะย้ายมาอยู่ทำไมที่นี่นะคะทั้งที่แบบอยู่มาเลเซียก็ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยหรือว่าอยู่คือถ้าสมมติว่าจะย้ายไปประเทศประเทศไทยก็คือดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยทำไมถึงแบบต้องย้ายกลับมาอยู่ปากีสถานนะทุกคนค่ะ นั่นแหละทุกคนค่ะก็เหมือนที่ขวัญบอกทุกคนไปเนาะ เมื่อตอนที่แล้วนะว่าขวัญชอบนะทุกคนค่ะคือขวัญเนี่ยบอกสามีตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่แบบแต่งงานกันได้ประมาณ สามสี่ ปีอะไรเงี้ยบอกว่าเราย้ายกลับไปอยู่บ้านเธอกันดีไหมคือคุยกันแล้วนะทุกคนค่ะแล้วพอหลังจากนั้นนะประมาณจะเข้าปีที่ห้าเนาะปีที่ห้าจะเข้าปีที่หก สี่ปีที่หกเออนั่นแหละทุกคนค่ะแล้วทีนี้คือแบบเอ่อพอดีคือตอนนั้นเนี่ยเอ่อเรานะคะมีปัญหาเรื่องแบบการทำเอ่อวีซ่านะทุกคนค่ะแล้วแบบคือมันทำยากมากคือเขาไม่ให้ต่อทุกคนค่ะเออนะนั่นแหละทุกอย่างมันก็เป็นกำหนดของอัลเลาะห์เนาะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยขวัญก็ต้องกลับไทยอะไรเงี้ยต้องไปทำพาสปอร์ตใหม่อะไรเงี้ยแล้วสามีก็คือแบบต่อไม่ได้ก็ต้องต้องเดินทางกลับมาปากีอะไรเงี้ยทุกคนค่ะแล้วทีนี้มันก็แบบว่าพอดีเลยทุกคนค่ะตอนที่เดินทางกลับมานะมันก็คือแบบเอ่อ โควิดมาพอดีนะทุกคนค่ะเออคือแบบโชคดีมากถ้าแบบเรายังอยู่ที่มาเลเราคงจะติดอยู่แบบนั้นเราคงจะไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แน่นอนทุกคนค่ะนะเออก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะคะที่เราเดินทางกลับมาเอ่อที่ปากีสถานก่อนมันจะเกิดเหตุการณ์นั้นนะทุกคนค่ะนะนี่ก็เป็นความโชคดีไปอัลฮัมดุลิลลาห์นะทุกคนค่ะนะ และนั่นเลยทุกคนค่ะคือตอนที่แล้วอ่ะถามว่ามาทำไมก็คือตามสามีมาอยู่แล้วก็คืออยากมาชอบทุกคนค่ะแล้วมาทำอะไรก็คือทุกคนค่ะเข้าใจไหมสามีแกก็มีงานที่แบบ ทำอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่แล้วคือแกแบบทำอยู่เกี่ยวกับแบบ อยู่กับอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วอยู่กับคอมพิวเตอร์อยู่แล้วทำงานออนไลน์อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยง่ายหน่อยทุกคนค่ะคือแบบสามีก็กลับมาแกก็ทำงานเดิมของแกอะไรเงี้ยคือขวัญกลับมาขวัญก็เออเนี่ยของงานอดิเรกของขวัญก็คือทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับปากีสถานอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออช่วยสามีทำงานบ้างอะไรเงี้ยทุกคนค่ะแล้วก็เออคือเข้าใจไหมเป็นแม่บ้านอ่ะเออก็ต้องแบบดูแลสามีดูแลแบบครอบครัวอะไรเงี้ยทุกคนค่ะมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะไรพวกเนี้ยแล้วแบบแล้วอยู่ที่ปากีสถานมันมีอะไรน่าสนใจคือเยอะมากทุกคนอะไรที่มันน่าสนใจอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบว่าผู้คนหรือว่าสถานที่ทุกคนค่ะทุกอย่างที่แบบที่ที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าเราอ่ะขวัญพูดง่ายๆให้เข้าใจง่ายนะทุกอย่างสถานการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าเรามันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นน่าสนใจทุกคนค่ะเกี่ยวกับปากีสถานน่ะ <laughs> น้องแมวทุกคนค่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่บางอย่างขวัญไม่ได้เคยเจอไม่ได้ประสบมากับตัวเองเลยแต่คือแบบมันทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆทุกคนค่ะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยเกิดความชอบเกิดความอยากจะอยู่ต่อไปยาวๆเลยอะไรเงี้ยทุกคนค่ะนะ นั่นแหละทุกคนก็คงจะมีคำถามว่าอุ้ยแล้วจะมาทำอะไรอ่ะมาทำไมมาทำอะไรไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจคำถามนี้มันต้องคือแบบมันต้องอยู่ในหัวของคนที่แบบเขาไม่ชอบประเทศนี้อยู่แล้วเออเข้าใจไหมมันต้องมีอยู่แล้วคือมันขวัญจะบอกว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวมันเป็นความที่อยากจะจะมาส่วนตัวนะทุกคนค่ะคือมันไม่ได้เกี่ยวคนอื่นคนอื่นจะคิดยังไงมันก็เรื่องของเขาแต่เรื่องของเราเราชอบเราอยากมาอยู่ที่นี่ถึงแม้ว่าใครจะบอกว่ามันไม่น่าสนใจก็ตามแต่มันไม่สีวิไลก็ตามแต่มันแบบไม่ไม่ไม่พัฒนาไม่ไม่เอ่อไม่มีอะไรแบบ แสงไม่มีแสงสีเสียงให้แบบดูให้ไปเที่ยวโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะเออก็ช่างเขานะคะคือขวัญไม่ได้เอามาไม่ไม่ไม่ได้เอาคำพูดพวกนั้นมาใส่ใจนะทุกคนค่ะใครจะคิดแบบไหนก็เรื่องของเขานะทุกคนมีสิทธิ์คิดได้นะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราว่าเรามาอยู่ที่ไหนแล้วเราสบายใจว่าเราเนี่ยมาอยู่ที่ไหนแล้วเราจะทำอะไรแล้วมันดีกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะคือจริงๆแล้วทุกคนน่ะ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แตกต่างกันทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นความชอบเอยความ ความเป็นส่วนตัวอะไรต่างๆก็ตามแต่อยู่ที่ไหนแล้วสบายใจครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากคืออยู่ที่ไหนก็ได้ถ้ามันสบายใจทุกคนค่ะเข้าใจไหมเออนั่นแหละขวัญยังคิดอยู่เลยว่าถ้าเกิดว่าขวัญยังอยู่ที่มาเลหรือว่ากลับไปอยู่ที่ไทยเนี่ยคือมันจะเป็นยังไงขวัญยังไม่รู้เลยทุกคนค่ะนะคือมันก็จะแบบว่าเอาที่คนรอบข้างเราสบายใจดีกว่านะคะถึงแม้ว่าเรามันจะมันจะอึดอัดหรือว่ามันจะไม่สบายใจก็ตามแต่ถ้าสมมติว่าคนรอบข้างเราสบายใจเราก็พลอยสบายใจไปด้วยทุกคนขวัญจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวเองแบบไม่สบายใจอะไรเงี้ยคือคือขวัญหาอะไรทำมันมันก็ลืมไปแล้วทุกคนค่ะขวัญจะเป็นคนที่แบบอ่าลืมง่ายลืมง่ายในที่นี้ก็คืออะไรที่มันทำให้แบบจิตใจเราขุ่นมัวทำให้จิตใจเรามันไม่ มันไม่สบายอ่ะทุกคนค่ะนะขวัญก็จะพยายามจะลืมมันให้ไวที่สุดนะแต่ว่าถ้าอะไรที่มันดีๆหรือว่าทำแล้วสบายใจขวัญก็จะพยายามทำอยู่เรื่อยๆขวัญจะเป็นแบบนั้นนะทุกคนค่ะ นั่นแหละทุกคนค่ะเชื่อไหมว่าการที่ขวัญมาอยู่ปากีสถานเนี่ยขวัญได้เจออะไรหลายๆอย่างโดยเฉพาะผู้คนนะทุกคนค่ะอ่าขวัญไปแบบนี้นะคือคือเขาจะถามก่อนเลยว่ามาจากจีนเหรอโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยขวัญบอกขวัญไม่ใช่คนจีนนะขวัญเป็นคนไทยอะไรเงี้ยแล้วแล้วคือแบบเขาก็บอกว่าอ้าวเหรอทำไมหน้าตาเหมือนมากอะไรเงี้ยขวัญบอกว่าหน้าตาขวัญเหมือนตรงไหนตาก็ไม่ได้เล็กเหมือนคนจีนนี่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเขาเขาคือเขาก็คงจะแบบว่ามันมันก็มีคนจีนมาอยู่ที่นี่เยอะนะทุกคนค่ะเออจริงๆนะเยอะมากจริงๆอ่ะเออนั่นแหละเขาคงจะคิดว่าเราเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นคนแบบคนจีนมาเนี่ยเขาคือเขาแบบก็จะธรรมดามากเขาชินไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบมาจากทางไทยหรือว่ามาจากอ่าทางมาเลอะไรอย่างเงี้ยเออเขาคือแบบคือเขาจะแบบถามเราเลยนะคะว่าจะดื่มชาไหมจะโน่นจะนี่จะนั่นไหมบางทีเนี่ยแบบคือไปซื้อของเงี้ยถ้าบอกว่าเออเป็นเป็นคนต่างชาติอย่างเงี้ยคือเขาจะแบบ friendly กับเรามากทุกคนค่ะจริงๆเออเขาจะพูดดีกับเรามากอะไรเงี้ยนั่นแหละที่ขวัญเจอนะทุกคนค่ะไม่ใช่แค่แบบว่ามันมันมันไม่ใช่แค่สถานที่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะมันรวมไปถึงผู้คนด้วยอันนี้ก็มันก็ขึ้นอยู่กับเราเนาะว่าเราแบบ เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะคือมันมันมันบางทีเนี่ยถ้าเราแบบมีอคตินะมองอะไรก็แบบขัดหูขัดตาไปหมดมันก็อยู่ที่ไหนมันก็ไม่มีความสุขนะทุกคนค่ะนั่นแหละทำไมขวัญถึงนั่นแหละอยากอยู่ไปยาวๆทุกคนค่ะนะ นั่นแหละทุกคนค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้คำตอบเนาะทำไมเออขวัญถึงแบบมาอยู่ปากีสถานมาทำอะไรมาทำไมนะคะไม่มีอะไรน่าสนใจนั่นแหละคำตอบของขวัญนะคะก็คือแบบชอบอยากมาอยู่อยากอยู่ยาวๆอยู่ไปจนแบบชีวิตจะหาไม่เลยก็ได้อะไรเงี้ยทุกคนค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วก็อยากจะกลับบ้านอยู่เหมือนกันนะคือแบบว่าคือความที่เราจากบ้านมาทุกคนค่ะห้าปีเนี่ยที่ขวัญแบบวิดีโอก่อนหน้านี้ที่ขวัญลงไปใช่ไหมไม่แอบร้องไห้คือแบบไม่ได้กลับบ้านมาแบบห้าปีอะไรเงี้ยทุกคนค่ะคืออันนั้นในชีวิตแต่งงานของขวัญนะคือแบบเจ็ดปีเนี่ยคือแบบกลับบ้านอยู่สองครั้งอ่ะเออคือห้าปีนี่ไม่ได้กลับบ้านเลยทุกคนค่ะแต่ว่าถ้ารวมรวมถึงตอนสมัยที่ขวัญแบบมาเรียนหนังสือที่ที่กรุงเทพอะทุกคนค่ะคือแบบ ตั้งแต่อายุสิบแปดนะทุกคนค่ะยันตอนนี้คือขวัญกลับบ้านนับครั้งได้เลยทุกคนค่ะคือแบบกลับบ้านน้อยมากคือแบบบางทีเป็นปีเลยขวากว่าขวัญจะกลับแต่ก็คือไม่ได้ขาดการติดต่อกับแม่นะแต่ว่าก็คือกลับปีนึงบางทีสองปีกลับครั้งทั้งที่อยู่ไทยนะทุกคนค่ะเออแล้วขวัญก็แบบพอหลังจากที่เรียนจบก็อยู่มาเลอ่าเข้าอิสลามก็อยู่มาเลตลอดอยู่ยาวๆทุกคนค่ะสองปีสามปีคือแบบไม่ได้กลับบ้านอะไรเงี้ยคือแบบมันก็เลยเราทีนี้หลังจากนั้นก็คือกลับไปอยู่ที่บ้านไปทำงานใช่ไหมแต่ไม่ได้กลับไปบ้านตัวเองนะอยู่ที่ไทยนั่นแหละแต่คือไม่ได้กลับบ้านตัวเองไงแล้วแบบมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเหมือนตัวเองไม่ได้กลับบ้านเลยอะไรเงี้ยทุกคนค่ะคือถ้าจะรวมๆจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ขวัญตั้งแต่อายุสิบแปดทุกคนค่ะบวกลบคูณหารดูณตอนนี้ก็คือขวัญจะขวัญสามสิบสามแล้วคือแบบว่าทุกคนค่ะกลับบ้านนับครั้งได้คือมันนานจริงๆเจอแม่ก็เจอผ่านแต่หน้าจอโทรศัพท์อะไรเงี้ยทุกคนค่ะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบ คืออะไรที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตอ่ะมันทำให้เรามีความอดทนมาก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 เลยทุกคนค่ะเออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อะไรที่มันผ่านเข้ามาไม่ว่าจะมันมันจะดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยทุกคนค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะ ให้คำตอบกับตัวเองยังไงนะคะ เราเนี่ยจะจะอดทนแค่ไหนนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีจุดยืนเป็นของตัวเองหมายถึงว่าถ้าเรามีศาสนาอยู่ในหัวใจอย่างเงี้ยมันก็จะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะทุกคนค่ะนะโอเคนั่นแหละทุกคนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะขวัญก็แค่มาเออเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่าเออนั่นแหละทำไมทุกคนค่ะมันก็แบบมีเรื่องอื่นเข้ามาแทรกๆอยู่ดีทุกคนเออนั่นแหละนะทุกคนค่ะนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะและถ้าใครนะคะมีคำถามอะไรเกี่ยวกับปากีสถานหรือว่าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอหรือว่าจะส่งข้อความมาถามส่วนตัวก็ได้เดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์ Facebook เนี่ยไว้ใต้คลิปวิดีโอนะทุกคนค่ะคือขวัญจะบอกทุกบอกบอกในหลายคลิปวิดีโอมากนะคะว่าอย่าส่งข้อความมาในแบบเอ่ออะไรนะในเพจนะทุกคนค่ะคือโทรศัพท์ขวัญมันมันไม่เด้งขึ้นมานะบางทีเด้งมาแล้วขวัญก็ไม่เห็นนะทุกคนค่ะให้ทุกคน add Facebook ขวัญมานะ Facebook จริงๆนะทุกคนค่ะไม่ใช่ไม่ใช่เพจไม่ใช่เพจ Facebook นะถ้าเพจนะให้ทุกคนเข้าไปแล้วก็ไปกดติดตามกด follow ได้แต่ว่าถ้าจะส่งข้อความมาเนี่ยให้เข้าไปใน Facebook หลักนะทุกคนค่ะขวัญแปะลิงก์ไว้แล้วนะทุกคนค่ะนะนั่นแหละนะขวัญก็หวังว่าขวัญก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนะทุกคนค่ะแล้วก็หวังว่าจะได้คำตอบแล้วนะทุกคนค่ะนะนั่นแหละโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะถ้าเพื่อนๆเข้ามาฟังแล้วอย่าลืมเข้าไปฟังตอนแรกด้วยนะคะฟังตอนแรกก่อนแล้วค่อยมาฟังตอนสองนะคะมันจะได้ต่อเนื่องแล้วจะได้ไม่สับสนนะทุกคนค่ะนะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็จะไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ